สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อยร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับนะ สี่เหตุการณ์ที่มีผลกับราคา Bitcoin นะ และตลาดคริปโตในช่วงนี้นะ อ่า เหตุการณ์แรกนี่ก็น่าจะไล่ไล่กันไปเลยเกี่ยวกับ อ่า การกำลังกำลังจะเปิดซื้อขาย อี ที เอฟ นะ ตอนนี้นะ หลังจาก Spot ETF กองทุนได้ผ่านแล้วจากกลต.สหรัฐก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะทำการเริ่มซื้อขายนะ แล้วก็เหตุการณ์เกี่ยวกับ การลงเลือกตั้งนะ ประธานาธิบดีของ Donald Trump นะ อันนี้เป็นสมัยที่สองเขาที่เขาจะลงเลือกตั้งนะ แล้วก็ชูนโยบายชูธงเป็นสนับสนุน Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีนะ แล้วผ่านกฎหมายต่างๆนะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยก็จะเป็นของเกี่ยวกับ Mt.Gox นะ Mt.Gox ก็คือตลาด Exchange ที่ล้มละลายไป ที่โดนแฮ็กสิบกว่าปีที่แล้วกำลังชำระหนี้แล้วมีการ ชำระบางส่วน แล้วมีการเทขายไปแบบทำให้ราคาร่วงมหาศาลเลยนะ พร้อมกับที่เยอรมันเทเหมือนกันนะ แล้วก็เหตุการณ์ที่ปลดล็อกเหรียญช่วงนี้นะ อ่ะ ประเด็นที่มาจากการซื้อขายจากตอนนี้ก็จะเป็นการเปิดเสนอซื้อขายกองทุนนะ ที่ถูกเลื่อนออกมาสองอาทิตย์ แต่ว่าก็ กำลังจะใกล้เร็วๆนี้นะ นักวิเคราะห์บลูมเบิร์กนะ ได้ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่กำลังจะมาถึงตอนนี้ก็เหลือ สองสามวันนะ วันนี้วันที่ สิบเก้า นะ กำลังจะเปิดขายจริงๆนะ อ่า แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยของ อ่าการขึ้นเวทีของ Donald Trump นะฮะ อันนี้ลงเลือกตั้งสมัยที่สองนะ อ่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเหมือนกัน เหตุการณ์ใกล้ๆกันนะ กับการ พูดถึงในงานสัมมนาบิตคอยน์นะ เขาชูนโยบายบิตคอยน์เกี่ยวกับคริปโตและอุตสาหกรรมคริปโตนะ ทำให้คนชื่นชอบ แล้วก็เหตุการณ์โดนลอบยิงของ Donald Trump ทำให้ราคาคริปโตเนี่ยพุ่งกระจายมากเลยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกน่าจับตา แล้วก็เหตุการณ์กัน Mt.Gox ในการใช้หนี้นะ หลังจากที่พูดกันมาหลายปี สองสาม ปีนะ ว่าจะมีการเทขายของ Mt.Gox และใช้หนี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยซื้อ เริ่มทยอยเทขายแล้วก็คืนไป หลายๆ exchange แล้วก็เป็นการปลดล็อกของโทเค็นนะฮะ นี่ก็มีเว็บเนี่ย ก็เป็นปลดล็อกนี่ตัวนี้ก็มีบอกอ่ะ Pixel นะฮะอีกเวลาอีกนาทีเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงเนี่ยจะเป็นเว็บเกี่ยวกับการรวมปลดล็อกนี่สนใจก็ไปพิมพ์ได้นะเว็บนี้นะ อ่า มีหลายๆตัวมีกาล่ามี อี เอ็น ที มี ดี ไอ มี ซี เก้า อ่ะ ก็เดี๋ยวรู้จักเขามีมหาศาลถือว่าดีมากรวบรวมข้อมูลนะว่า จะมีการปลดล็อกเผื่อคนที่เล่นระยะสั้นนะ ได้เห็นว่ามีการปลดล็อกยังไงบ้างนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ นะเหมือนขุดคริปโตอ่ะ DigiMiner Cloud Mining ลงทะเบียนวันนี้รับ สิบ ยู เอส นะ เอาไปสร้างกำลังขุดต่อนะเป็นโปรต้นต้นน้ำนะ ใครสนใจก็สมัครได้นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งเว็บเทรดคริปโตอันดับสองนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณที่สนับสนุนช่องด้วยนะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย